พี่เขามีแอร์ยาก็อยากติดแอร์ยาก็จะอุดหนุนเขาแล้วก็ แชร์เรื่องของมิตรแท้ให้เขาลดรายจ่ายแล้วก็บอกว่าผอ.ก้องบอกไหนๆก็ล้างแอร์อยู่แล้วก็แนะนำไปดีลูกค้าเราที่เขาให้อนุญาตให้เข้าไปในบ้านน่ะไปล้างตรงนู้นตรงนี้น่ะเอามาเป็นลูกค้าเราเลย ล้างแอร์ฟรีสองครั้งถ้าทำประกันชั้นหนึ่งเป็นไง อย่างพี่แป๋วก็ขายของใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่องไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว กินฟรีห้าชามสำหรับคนที่แนะนำประกันสองบวกเข้ามาเป็นไง เนี่ยมัน match กับทุกอาชีพฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้เขาแต่บางคนน่ะคิดไม่ได้ไง แต่ก็อยากจะบอกว่า ไปแนะนำเขาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ได้แนะนำแล้ว ใช่ไหมคะพี่ประสิทธิ์ เนี่ยยายถึงบอกว่าอยากให้ทุกคนน่ะลองลองลองมาทำดูเนาะคนที่สองค่ะ อันนี้คือน้องสาวยายเองเป็นลูกพี่ลูกน้องโตกันมา โตกันมาเอ คือโตมาพร้อมกันน่ะ คิดดูนะว่าวันที่เขาไปต่อมหนึ่ง ยาไม่มีเงินแม่บอกว่าร้อยยี่สิบบาทไม่มีปัญญาที่จะส่งให้ยาเรียน น้องบอกว่ายาไม่เรียนละยาไม่เรียนก็ไม่อยากเรียนกับยา เนี่ยคนนี้ค่ะเป็นที่มาที่ไป เขาไปได้ แฟนเป็นผู้รับเหมามีรถห้าคันหกคัน ยาก็ชวนเขาลดรายจ่ายทุกคนรู้ไหมคะว่ากว่าที่จะชวนมามันยากไหมญาติพี่น้องก็ยากนะ เราต้องสำเร็จก่อนนะเขาถึงจะมา ก็เป็นที่มาที่ไปก็ให้เขาอะมาซื้อใช้ในราคาต้นทุนก่อนแล้วก็ส่งเขาสอบเขาก็ไปสอบปัจจุบันก็เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานของยาคีงานส่งเมลอะไรพวกเนี้ยยาก็ให้เขามาช่วยเพราะว่า มันเสียโอกาส เวลาที่ยาจะต้องไปคุยกับคนตัวแทนข้างนอกไปช่วยคนทีมเราอะมันจะต้องมีคนดูแลในสำนักงานไงอย่าลืมบอกไว้ว่ายาเปิดสำนักงานน่ะยาทำเองทั้งหมดเลย แทบจะทุกอย่าง พี่มอสบอกโอ้โหคีย์ร้านหนึ่งมันต้องมีเจ้าหน้าที่หลายคนนะแต่พี่มอสอย่าบอกไว้จริงๆนะอย่าคนเดียวเลยนะที่ทำอ่ะ เออ ส่งเมลออกกรมธรรม์ส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้า recruit คนใหม่ คนเก่าก็ต้องดูแล ชวนเอกต้องดูแลในเรื่องของการอบรมของใครจะหมดอายุเงี้ยก็ต้องรีบบอกเขา แล้วก็ต่อใบอนุญาตเงี้ย อย่าคนเดียวเลยพี่ นายก็เลยบอกว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็คือ จี เอ แน่แน่นี่แน่นอนแต่ยังไม่ซีเรียสหรอกเดี๋ยวก็หาทางออกเอา ปัจจุบันก็เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานเนี่ยคือรถของนิดทุกคันที่อยู่กับยานะคะตอนนี้เห็นไหม เราขยายก็เหมือนขายอ่ะ อย่างน้อยอ่ะหนึ่งหนึ่งคันเบี้ยหนึ่งหมื่นให้เขาสิบให้เขาหนึ่งพันเราเหลือสี่ร้อยอ่ะ ร้อยคนเป็นเงินเท่าไหร่คะพี่ออน คิดซิคิดซิเดี๋ยวยังไม่คิดหรอกเอาเป็นภาพรวมเอา หลังจากที่ไปชวนน้องนิดแล้วนะคะเขามีแก๊งแม่บ้านของเขาค่ะปรึกษานะคะเย็นมาเขาจะมาตั้งแก๊งตั้งอะไรของเขาเฮ้ยเปลี่ยนมาเป็นรายได้ไหมอ่ะจะไปรอทำจะไปรอทำไมอ่ะเงินผัว มันต้องเหลือก่อนไหมมันให้เราอ่ะทำไมเราไม่หาเองอ่ะเป็นแม่บ้านอ่ะ ไม่ต้องไปรอเงินจากผัว อุ้ยสามีขอพูดพูดพูดผิดพูดพูดนั่นไปเนาะ ก็ต้องขออภัยขออภัยด้วยเนี่ยค่ะยาก็ให้น้องนิดอ่ะเขาไปคุยแล้วก็ยาไปช่วยคุยด้วยแล้วก็เป็นที่มาที่ไปที่แม่บ้าน ทั้งหมดห้าคนเนี่ยเหลืออีกคนหนึ่งที่ยังไม่ไปสอบแต่อีกอีกสี่คนเนี่ยไปสอบหมดแล้วแล้วมีใบมีใบอนุญาตหมดแล้วแล้วก็ตอนเนี้ยก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการแล้วน้องนิดก็เป็นคนหนึ่งที่จะขึ้นผู้จัดการภายในปีหกเก้านี้ค่ะ ยาถึงบอกว่าเราทำยังไงเราก็อยากให้ทีมงานเราทำแบบนั้นถามว่าตอนที่เราไปชวนเขาเนี่ยมันยากไหมยากแต่เอารายได้ให้เขาดูเนี่ยซื้อรถคันนึงอ่ะสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะเบี้ยเท่าไหร่สองหมื่นได้สองพันแปดแล้วมันยากตรงไหนอ่ะเราไปให้เขาอย่างอาจารย์บอกเราไม่ได้ไปเอาจากเขาเราไปให้เขามึงมากับกูมึงไม่ได้ส่วนลดอ่ะมึงอยากกินอะไรอ่ะน้ำแข็งโซดาได้หมด ยากตรงไหนไม่ยากเลย เนี่ย วันกิจกรรมปีใหม่ก็เป็นสปอนเซอร์เขาหน่อย พี่ช้างพี่เสือมีครบหมดเป็นไง หาลูกค้าหาเพื่อนมาเราก็ไปต่อได้นี่ไงก็ขยายกิจการของเราได้อีกไม่ต้องคิดเยอะนะคะทุกคนคิดเยอะเราปวดหัวไม่ทำสักที วิธีการของยานี่ไง ชวนให้เขาไปอยู่ โอ พี พี ที่ บริษัทเขาจัดหนึ่งเดือนมีหนึ่งครั้ง อาจารย์บอกยาเองสอนไม่เป็นเองก็เอาไป โอ พี พี ดิไอ้ยาก็เริ่มคิดเลยอุ้ย เอารถตู้ไปดีกว่าป่ะเหมารถตู้ไปเลยคันนึง มันจะได้คุยกันในในในนี่ด้วยหลังจากที่ไปอบรมมาปุ๊บจะได้มาแชร์กันว่าเฮ้ยมันได้อะไรอะไรแล้วจะไปในแนวไหนเนี่ยก็ได้อีก ไม่ยากตรงไหนอะ คิดหาเงินเข้ามาทุกคนได้หมดเราไม่อยากเราไม่ได้อยากได้เขานะเราอยากให้เขาได้แล้วเราจะได้ด้วย เขาได้พันเราได้สี่ร้อยโอเคไหม มันได้ มันไม่ได้ซีเรียสเลยหลังจากที่การทำงานทุกอย่างเราก็มาคุยกันมาแชร์กันเนี่ยค่ะอันนี้คือตั้งแต่แรกๆเนาะบ้านเก่า ยาจะพูดแบบฉบับของยาเนี่ยค่ะนางเอกของยา พี่หยงแม่ค้าทุเรียน ใครที่ไม่รู้จัก พี่หยง ก็ไปดูเพจของแกเลยหยงหยง ทุเรียนตลาดอายาลาพี่หยงอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เปิดเลยกับธุรกิจมิตรแท้ประกันภัย เพราะแกมาพร้อมกับยาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แกเจอปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่แกไม่เปิดใจแกปิดหมด โอ้ยยาก็คิดอยู่เฮ้ย พี่หยงแกมีความแกจบปริญญาตรี แกมี เป็นครูด้วยนะพี่หยงเป็นครูด้วยนะ อุ้ยถ้าพี่หยงมาเป็นทีมกับเราเนี่ยพี่หยงต้องสอนทีมงานเราได้แน่นอนพี่หยงต้องเก่งกว่ายาแน่นอนเพราะพี่หยงมีความรู้มากกว่ายา พี่หยงปิดหมดนะตอนเจอครั้งแรกพี่หยงไม่เอาเลยพี่หยงบอกไม่เอาหรอกมิตรแท้เพราะพี่หยงเจออะไรแล้วก็ไม่รู้แต่ยาจะบอกว่าทำงานมิตรแท้ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเงินเขาคืองานเขาเงินเราคือเงินเรา แค่นั้นพอ ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีสัจจะเรามีความซื่อสัตย์เนี่ยมันไปต่อได้มันจะรุ่งมันจะเรืองด้วยขอบอก พี่หยงก็มาจากยาจะที่ยาพูดถึงพี่หยงเพราะว่า พี่หยงทำหลายอาชีพ ที่เราไปชวนใครเราบอกว่าอุ้ยไม่มีเวลาหรอกโอ้โหยไหนจะเรื่องลูกไหนจะเรื่องเต้าไหนจะเรื่องโอ้สารพัดแต่ยาว่ามันไม่จริงอ่ะถ้าเรารู้ว่าอันเนี้ยมันคือรายได้อ่ะเราจะไปไหมอ่ะ เหมือนย่าอย่าบอกเลยแฟนยาลูกยาบอกแม่ลูกหนูถ้าแม่ไม่ไปแม่ไม่มีความรู้แม่จะไม่มีเงินส่งให้หนูเรียนนะ แม่จะไม่มีอะไรค่าใช้จ่ายตรงนี้นะถ้าเขาบอกว่าอาจารย์บอกอันเนี้ยไปนะอย่าอย่าเคลียร์เลยอย่าลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วอย่าก็เคลียร์ตัวเองอย่างพี่หยงเนี่ยค่ะก็คือ เป็นเจ้าหน้าที่ร้านพอเพียงในตในในธรรมศาสตร์พี่หยงจะมีเวลาจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์พี่หยงจะมีเวลา แล้วพี่หยงเป็นแม่ค้าทุเรียนอยู่อายาลามีเพจของตัวเอง เนี่ยค่ะ สองอาชีพแล้วนะสามเป็นอสมจิตอาสา พี่หยงบอกเป็นอาชีพไหมอย่าว่ามันเป็นอาชีพอาชีพที่อยากช่วยเหลือคนไง หมาต้องฉีดยา อะไรอีกนะหน้าที่ของอสมยาก็ไม่รู้เนาะคนป่วยต้องไปวัดความดันนู่นนี่นั่นน่ะพี่หยงเขาก็ทำเห็นไหม คนที่เราไปชวนแล้วเขาบอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันจริงไหมมันไม่มีอยู่จริงหรอกเพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้มันยังไม่เห็นโอกาสไงอันนั้นก็ไม่ได้โทษเขาก็คือโทษเรานี่แหละ พี่หยงมีอีกอย่างนึงคือเป็นการนวดอย่าไปเปิดใจพี่หยงได้ไงทั้งๆที่พี่หยงปิดทุกอย่าง มานวดพี่หยงอย่าปวดเนื้อปวดตัวมากเลยแบบพี่หยงมาชวนไอ้มานวดให้ยาหน่อย ก็จ่ายค่านวดไป และระหว่างที่นวดสองชั่วโมงคิดว่ายายพูดเรื่องอะไร ไม่บอกเลยค่ะเจนนี่มันไลฟ์สดได้สิบล้านพี่ออนไปไลฟ์สดได้เท่าไหร่นู่นนี่นั่นน่ะยังไม่ได้นี่หรอกอย่าคิดว่าเฮ้ยจะชวนพี่หยงยังไงเข้ามาในธุรกิจมิตรแท้ ยาก็ให้พี่หยงมานวดแล้วยาก็คุยพี่เราเจอกันตั้งแต่ปีห้าแปดวันนี้ยาพัฒนาและยามีเปลี่ยนชีวิตของยาอย่างเงี้ยยาอยากให้พี่หยงเข้ามา เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอยากให้พี่หยง มีรายได้จากมิตรแท้โดยที่ไม่ต้องรอเงิน ตอนอายุหกสิบเท่าไหร่นะ หกร้อย หายใจก็ใช้ไม่ทันแล้วมั้งหกร้อยเนี่ยใช่ไหม นั่นแหละยาก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้องเอาพี่หยงเข้ามาให้ได้เพราะอะไรยาอยากให้แกมีรายได้จากมิตรแท้อย่างน้อยวันเดือนละหมื่นก็ยังดี จากธุรกิจมิตรแท้เห็นไหมยังไม่ได้คิดอยากได้ยานะยาอยากได้ให้พี่หยงอ่ะเข้ามาในธุรกิจนี้พี่หยงก็เลยไปสอบ กรอกใบสมัครปุ๊บแล้วก็ไปสอบแล้วยาก็ไปส่งที่สมาคมวิทยาภัยพี่หยงใช้เวลาสอบสามครั้งครั้งที่สามผ่านเนี่ยจบแล้ว แต่มันก็ไม่จบแค่นั้นนะทุกคน <laughs> หลังจากที่เราต้องมีอะไรที่ทุกอย่างที่เราจะต้องดูแลเนาะมันก็มีหลุดมั่งพี่หยง ลืมไปว่าไม่ได้ต่อใบอนุญาตครั้งที่หนึ่งดีที่เขายังมีไอ้ให้สองปีเนาะไม่ต้องสอบใหม่ก็อบรมขอรับแล้วก็ต่ออันนี้ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะว่าเวลาที่เราชวนคนมาเนี่ยเราต้องดูเรื่องใบอนุญาตให้เขาด้วยแล้วก็ขั้นตอนทุกอย่าง อันนี้เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่ยาอยากบอกฝากทุกคนไว้นะคะระหว่างที่ยาทำยังไงยาสำเร็จยังไงยาก็ทาให้ตัวแทนยาสำเร็จแบบนั้นนะคะชวนคนมาสอบไม่สอบอีกเรื่องนึงอย่างน้อยเขาเป็นตัวตัวลูกตัวแทนที่ฝากงานไว้ก่อนพอเขาเห็นรายได้ต่อคันได้เท่านั้นเท่านี้แล้วเดี๋ยวเขาไปสอบของเขาเองอันนี้ยาก็ฝากไว้อย่างหนึ่งเนาะแล้วก็ไปสำนักงานก็ พาทุกคนเข้าไปก็คือเป็นกิจกรรมของเราอย่างหนึ่งอ่ะเพราะว่าไปตรงนี้มันเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะทุกคนมันไม่ได้เป็นวันหยุดเลยมันไม่ได้เป็นวันทำงานเลย เนี่ยเมื่อก่อนเราไปชวนใครบอกอุ้ยไม่มีเวลาอบรมนู่นนี่นั่น ไม่ต้องชวนเขาใหม่ไม่มาไปชวนใหม่ไม่มาไปชวนใหม่แค่นั้นจนกว่าเขาจะยอมเราก็เป็นที่มาของที่ไปในวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะหลังจากที่ยาชวนเขามาแล้วยาก็อยากจะให้เขาอะมามาในเรื่องของการส่งต่อข้อมูลพวกนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเราสอนไม่เป็นอาจจะแบบไม่มีเวลาสอนแต่เราอยากให้ทีมงานของเราไปสอนต่อได้ไงก็ทำวิทยากรอยู่ในหมู่บ้านเองในสำนักงานของยาเอง นะคะ อาจจะพูดแบบกระโชกโงกฮากหน่อยเนาะแต่มันเป็นแบบบ้านๆอะถ้าอะไรก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ ก็เราไปก็ไปเรียนเพื่อที่จะมาสอนทีมงานของเรา เนี่ยค่ะอันนี้ก็ที่ พี่หยงขยายงานอย่าบอกว่าลดหลายคันก็ลดรายจ่ายได้ไหมพี่หยงก็ทำตามที่ยาบอกเลยอันเนี้ยอนาคตสำเร็จแน่นอนภายในปีหกเก้าเนี่ยพี่หยงขึ้นตำแหน่งผู้จัดการแน่นอนอย่าเชื่อมั่นว่าแบบนั้นเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ไว้ใจเราแล้วเราก็จะไม่ให้เขาหลงทางแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่อยากจะบอก ยังมีญาติพี่น้องถามว่ายากไหม ที่จะชวนเขา ยาก ไอ้น้องคนเนี้ย โอ้ขายยังไงพี่ยาไม่ทำไม่เป็นน่ะจะไปขายใครแต่รู้ไหมคะน้องคนเนี้ยก่อนมันอยู่ที่เมื่อก่อนอยู่พระรามสองเป็นขสมกนะคะอันนี้น้องสาวยาเอง ที่จะต้องพูดเพราะว่าเผื่อบางคนที่ไปชวนญาติพี่น้องเข้ามาแล้วมันไปมันไม่มันปิดอ่ะพูดง่ายๆมันปิดไม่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 มา มันยากมันยากจริงแต่เราต้องค่อยหาเทคนิค ยาเป็นกระเป๋ารถเมล์น้องยาก็เป็นกระเป๋ารถเมล์เห็นไหม ไอ้ขวัญมันเป็นกระเป๋ารถเมล์มามาตามยายาคิดว่ามันสวัสดิการของรถเมล์เนี่ยก็คือมันสามารถที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าการศึกษาลูกยาก็ส่งน้องไปเข้าไปเขาก็ฟังพอมิตรแท้เนี่ยยาชวนก็ยากนิดนึงยาบอกขวัญไปสมัครให้พี่หน่อย พี่อยากให้อีพี่ต้องสร้างทีมของพี่เพื่อที่จะไปต่อในอาชีพนี้ก็ไป พี่ยา มิแท้โอนมาสองหมื่นบาท พี่ยาเงินมิแท้โอนมาอีกแล้ว สามพันห้าพันเฮ้ยมันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่ยากำลังจะบอกทุกคนว่าเนี่ยถ้าคนไม่มาเอารายได้เนี่ยไปให้เขาก่อน แต่ไอ้ขอโทษไอ้หมื่นสองหมื่นมึงโอนกลับมาหากูนะกูไม่ได้ให้มึงนะมึงอยากได้มึงต้องทำเองนะใช่ไหม นั่นแหละ ก็เป็นที่มาที่ไปว่าเราจะชวนคนในเนี้ยเราก็ต้อง ก็ต้องแบบให้เขาเห็นรายได้ก่อน อันนี้ก็ไปเรียนที่ วิทยากรพิเศษพัฒน์เนาะ อี พี ที่สี่ถ้าจำไม่ผิดยาไปเรียนกับเขาทุกครั้งอะทุกคนเชื่อไหมเขาพูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่าตามเขาไม่ทันอะ แต่ยาก็อยากไปเพราะว่าเราต้องเรียกร่วมกิจกรรมกับอาจารย์ เสร็จปุ๊บ ก็เอาน้องสาวไปน้องสาวมันเก่งเด็กสมัยเนี้ยมันเก่งในเรื่องของโซเชียลในเรื่องของการทำแคนวาอะไรพวกเนี้ยยาก็เอาขวัญไปด้วยให้ขวัญไปเรียนแต่ยาไป ไปไม่ได้เรียนอ่ะเพราะเรียนยังไงก็ตามเขาไม่ทันอ่ะ ก็เอาเขาไปแล้วก็เขาก็มาความมุ่งหวังของเราคืออยากให้เขามาเป็นวิทยากรในสำนักงานของเรามาช่วยทีมงานของเราแค่นั้นเองอะค่ะ อันนี้ก็ที่สำนักงานใหญ่ถ้ามีโอกาสวันอาทิตย์ก็อยากให้เขาไปทุก อี พี เพราะว่าเราเติบโตมาจาก การเข้าห้องอบรมการห้องเข้าห้องอบรมตรงเนี้ยยิ่งเราเรียนมากเท่าไหร่เราเราจะหาเทคนิคต่างๆแล้วเอามาประยุกต์ของเรายาก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะเออยาก็เลยอยากบอกทุกคนว่าห้องอบรมเนี่ยมันมีอะไรดีเยอะ ถ้าเราจะหาเงินน่ะมันทำได้ ก็หลังจากที่เราไปเรียนมาแล้วเราก็เนี่ยค่ะมีโอกาสได้ฝึกบรรยายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็เป็นคนหนึ่งที่พูดไม่เก่งแต่ก็นะคะนะคะเนี่ยอาจารย์จนบอกว่าเอาออกไปมั่งนะเดี๋ยวจะถามซื้อก่อนนะคะเนี่ยซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ยาจะได้ซื้อออกไปนะคะอันนี้ก็ อยากจะบอกทุกคนว่า มันทำได้จริงๆอันนี้ก็ที่นครนายกเนาะ ที่งานของ พี่สอนน้องนะคะ คนเข้าไปอบรมตรงเนี้ยโตหลายคนนะ ทีมพี่พี่หลายคนนะเข้าไปแล้วเขาเห็นน่ะบางครั้งคำพูดของเรามันไม่มันไม่ดังเท่ากับคนข้างๆเนี้ยเราก็ต้องทำใจเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในที่นี้นะคะ หลังจากที่เราไปเรียนไปแล้วเราก็ต้องบอกต่อใช่ป่ะเราเรียนรับรู้อะไรมาเราก็ต้องบอกทีมงานเราใช่ไหมก็ฝึกสอนฝึกอะไรไป เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยตอนเราไปเรียนขวัญบอกโอ้ย เมื่อก่อนนะมิแท้คือทางเลือก เลือกทำตอนไหนอะกลางคืนก็ได้ไหมอะตอนเช้าก็ได้ไหมอู้เบื่อแกไม่มีเวลาเราก็ไม่ต้องทำเนี่ย แต่วันนี้ขอบอก มิแท้คือทางรอด รอดยังไงหนึ่งขายได้ค่าคอมมิชชั่นมีลูกค้าต่ออายุ ปีนี้สมมุติว่ามีห้าคันเดือนนี้ปีหน้าก็มีห้าคันละหกคันเจ็ดคันก็ต่อยอดไปถูกไหมคะถ้าทุกคนมีมีเข้ามาสักระยะหนึ่งจะเข้าใจในสิ่งที่จะพูด เนี่ยค่ะตอนเนี้ยจริงๆ ขายได้ค่าคอม ต่อภาษีเท่าไหร่ห้าคันคันละสองร้อยก็ได้ละพันหนึ่ง ได้ค่าข้าวได้อะไรละค่านมลูกอะไรได้มาละค่าขนม แล้วก็มีเสื้อ คะแนนแลกสินค้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันได้ทุกวันเนี้ยเนี่ยเสื้อที่ใส่เนี่ยไม่ได้ซื้อนะคะใช้คะแนนแลก ถูกไหมพี่ออนไปดูในตู้ซิมีกี่คนแล้วมีกี่กี่กี่นี่แล้วของมิตรแท้ทั้งนั้น เวลาที่เราใส่เสื้อออกไปหาลูกค้าเราไม่ต้องพูดนะคะเสื้อมันบอกเราเฮ้ยไอ้มิตรแท้มาอีกละมิตรแท้มาอีกละนี่ไงเพื่อนแท้ดูแลคุณในการเดินทางถูกไหม เนี่ย หนึ่งสำเร็จละ ต้องมาพูดในเรื่องของญาติพี่น้อง ที่บอกว่าชวนยากมาก หนึ่งพี่สาว เป็นฝ่ายบุคคลของขสมก แล้วยังทำธุรกิจอีกสองอย่างคือเป็นมินิมาร์ท เบียร์ลังหนึ่งหกร้อยห้าสิบขายเจ็ดร้อยได้ค่าได้กำไรเท่าไหร่ห้าสิบ ขายประกันชั้นหนึ่งประเภทหนึ่งเบี้ยสองหมื่น ได้แล้วตำแหน่งผู้ช่วยสามพันสอง พี่จะขายเบียร์หรือพี่จะขายมิตรแท้ คิดซิคิดซิอันเนี้ยเดี๋ยวจะไปบอกให้เขาคิดก่อน ส่วนยาก็เป็นตัวชูตัวเชื่อมเฉยๆสองน้องขวัญก็ไม่ต้องพูดเยอะเราพูดไปแล้วจบ นะคะ นี่ คนนี้ล่าสุดไปพี่สอนน้องคนนี้ยาชวนมาตั้งแต่ยาเข้า มิตรแท้มาเลย ปีห้าแปด ชวนแล้วชวนอีกว่าแล้วว่าอีกก็ไม่มาสักทีก็เลยเอาไป คุยมาเป็นน่าจะประมาณห้าสิบครั้งอ่ะเขาเห็นยาปุ๊บจนเขาจะไม่อยากพูดกับยา อะไรก็มิตรแท้มิตรแท้อีกแล้วเขาเป็นหัวหน้างานยาคนอะไรก็ไม่รู้ชื่อน้ำเมา ถึงว่ามันคบกับกันได้มันก็เป็นน้ำเมานี่เอง เราเจอ เขาเรียกวิกฤตเหมือนกันปีห้าสี่โดนเลิกจ้าง ยาก็พาเขาไปโครงการพี่สอนน้องที่ นครนายกอะค่ะแล้วก็มีของผออีกอันนึงก็พาเขาไปเราอะอยากให้เขาไปเห็นภาพว่ามิแท้มันมีโครงการพี่สอนน้องนะมันมีอีกเข้าไปในกลุ่มเนี่ยทุกวันอังคารเนี่ยเรามาเจอกันได้นะ ยายก็พาเขาไป ท้ายสุด เนี่ยเดี๋ยวยาไปเรียนอะไรมายาก็จะมาแชร์ให้เขาฟังอันเนี้ยบ้านของยาที่อยู่พฤกษาเราอยู่ใกล้กันนะ พอไป ปีที่ว่าก่อนน้ำท่วมเราก็ไปซื้อบ้านด้วยกันแล้วก็อยู่ใกล้กันแต่ถามว่าเขาจะมา มิแท้ ชวนปีห้าแปดมาปีหกแปดคิดซิคิดซิกี่ปีสิบปี ถ้าคนไปชวนสามสิบปียังยังรอได้รอเขาตั้งสิบปีหนุนค่อยมาโอเคไหมไม่ต้องคิดเยอะ วันเนี้ยเจอวิกฤตทุกอย่างมันมีวิกฤตนะ วันที่เจ็ดตุลาที่ผ่านมาถ้าคนเป็น จี เอ จะรู้ว่าคปภ.จะจัดกิจกรรมช่วงบ่าย มีแต่ช่วงเช้าช่วงเดียวที่สอบ รอบเดียว เพื่อนเมาเราก็โอ้โห รอบเดียวว่ะเพื่อนไม่เป็นไรวัดดวง โอ้ยลงสอบเรียบร้อย แล้วก็เพื่อนไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเองเป็นไงมันไม่อยากให้คนอ้วนๆตามไปเดี๋ยวมันจะเนอะนะเนอะนะตึบตะตึบตะมันก็ไปเองเลย พอสิบเอ็ดโมง ผ่านแล้วเพื่อนแค่นั้นแหละสำเร็จเห็นไหมตัวแทน